วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บผักหวานนะคะ ผักหวานสวยงามมากค่ะ เก็บผักหวานด้วยกันจ้าวันนี้ค่ะ อวบๆจ้ะพี่น้อง ผักหวานเนี่ยจะมียางเด้อค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าหวานหวานเด้อค่ะ เอาไปผัดแซ่บคักค่ะ ดอกเพิ่นก็ออกงามถ้าดีย้ำเพิ่นออกดอกแล้วจ้ะ อ่อนๆอวบๆ นี่ก็ใกล้สิออกดอกแล้วจ้ะเพิ่นใกล้ออกดอกแต่ว่าก็กินได้อยู่จ้ะตัวเนี้ย ท่านได้แก่ค่ะ อุ้ยอวบคักพี่น้อง อวบคักอวบคักจ้า แต่นี่ต้องระวังนะอยู่ใกล้ตำแยจ้ะ ดงผักหวานทั้งนั้นค่ะกำลังที่เป็นดอกแต่เอาได้อยู่ ยังไม่แก่ เบิ่งดอกเพิ่นจ้าดอกเพิ่นสิงามงามเด้ค่ะพี่น้อง ดอกเพิ่นงามอีหลี เป็นไม้ประดับด้วยเป็นผักด้วยค่ะ ผักหวานแล้วค่ะ วันนี้ดูสิคะทุกคนจ๋า อวบๆเลยค่ะ ต้นใหญ่อวบด้วยค่ะ พาดหักปกกันเด้อ เจอได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ผักหวาน นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็กินได้นะคะ อวบๆค่ะ นี่อันนึงจ้า ก็จะเห็นห่างๆเนาะจ้าว่าก็สิบ่ที่กันปานใดเนาะจ้าห่างๆแต่ว่าอ่อนๆอยู่เนาะจ้า ดูหินตรงนี้นะคะทุกคน เป็นชั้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 นเลยค่ะ สวยงามสุดๆค่ะ แถบบ้านต้อจะไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นหินแบบ เป็นชั้นสวยงามมาก จะมีแค่ตรงนี้นะคะ ทึ่งเลยน่าทึ่งมาก
ดู Natural stone
Vad sa du?
Natural stone or the old building or only stone?
Det ser ut att bara vara sten, det är terrasserat.
อ่าฮะ
Kalksten är terrasserad.
เออ
Det är sedimentlager om vi säger så.
เป็นชั้นหินที่ตัดตามธรรมชาตินะคะทุก คน
Ja, det där är väl troligtvis de har samlat upp vatten eller någonting bara där.
อ๋ อ
I den där cementgrejen där. Men det andra är ju vanlig terrasserad sedimentlager.
ได้ชมประวัติศาสตร์ของสวีเดนด้วยนะคะ หินเป็น
Vi ser det går ju på hela vägen. Vi ser
เดี๋ยว
hela åsen här.
เหรอทับซ้อน <laughs> ได้ยินเสียงไหมมันทับซ้อนเป็นชั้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 นไปแล้วมันถูกกัดกร่อนด้วยน้ำเซาะนะคะมันก็เลยเป็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้เป็นพันพันปีที่ผ่านมาและก็แปลเป็นภาษาไทยในช่องต้อหล่าพาเพลินสวีเดนไปรับชมกันนะคะ สวยมาก
ก็สามีเป็นคนพูด svenska และมาดามก็แปลเป็นภาษาไทย
แปลเป็นไทยให้ฟังตามนั้นเลย
เรา เออเราก็เป็นคลิปที่ดีมากที่แบบว่าทำให้ทุกคนเห็นว่าของเราจะสวยงามมากที่สุด
Så är det. Snälla älskling.
มิกเกฟีนอ่ะ
Kalk. Så när det regnar och är lite surt vatten så löser det upp kalken.
อ๋อ
Så därför ser du de här.
อ๋อ